เพราะในการหมั่นอุทิศหมั่นแผ่เมตตาอยู่เป็นเนืองนิด บุคคลผู้นั้นย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ ไม่มีท่านใดผู้ใดรังเกียจผู้ที่มีเมตตา แผ่เมตตาหมั่นอุทิศบุญกุศลเป็นเนืองนิดอย่างแน่นอน เราได้เงินได้ทองมาเงินทองนั้นก็เป็นของเรา แต่ด้วยน้ำจิตน้ำใจของเราเองที่มีต่อญาติมิตร ผู้มีพระคุณของเรา อื่นๆเราก็แบ่งปันเงินทองที่เราแสวงหามาได้ซึ่งเป็นของเรา ไปให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากอดจน ของท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ หรือแม้น ผู้ที่เขามีเงินทองเยอะแยะ เขาไม่ต้องไปอาศัยเงินทองที่เราจะแบ่งปันไปให้ แต่เราแบ่งปันด้วยน้ำจิตน้ำใจเขาเห็นความมีน้ำจิตน้ำใจของพวกเราเขาก็ย่อมภูมิใจ ว่าในการสั่งสมบุญนี้ จึงเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของพวกเราดังในมงคลสูตร38ประการ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงกล่าวไว้ว่าบุพเบกตบุญญาตา เอตัมมังคลมุตตมัง การได้สั่งสมบุญไว้เป็นมงคลในสูงสุด เพราะนั้นเมื่อพวกเราเชื่อมั่นลงไปในบุญ เราหมั่นบำเพ็ญบุญ สะสมบุญไว้ แล้วก็หมั่นอุทิศบุญดังที่กล่าวมานั้นเชื่อเถอะว่าชีวิตของพวกเรา ก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญ
การที่พวกเราหมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล การสั่งสมบุญนี้จึงเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ในชีวิต เมื่อพวกเราเชื่อมั่นลงไปในบุญ ชีวิตของพวกเราจะประสบแต่ความสุข ความเจริญ โอวาทธรรมของพระอาจารย์สุธรรม สุธรรมโม